สวัสดีค่ะ วันนี้จัดให้รถ เจ็ด ที่นั่งนะลูกค้าเป็นเชฟโรเลตนะคะ เป็นเบสเบลเซอร์นะคะ เครื่อง สองจุดห้า แอล ที แซด คันนี้ปี สิบเจ็ด ลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถครอบครัวสวยๆเลยเพิ่งเข้าใหม่ ลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ก็จัดมาให้แล้วนะ คันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วก็มีส่วนลดพิเศษให้อีกมากมายนะคะ แล้วก็คันนี้จัดไปลูกค้าผ่อนตลอดสัญญาที่ เก้าพันสองร้อย เริ่มต้นฟรีดาวน์จ้า กระจังหน้านะคะ สวยๆ หล่อๆ แบบนี้เลยนะคะ ตาไฟใสๆ มีไฟตัดหมอกนะลูกค้า ข้างหน้ามีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ ระบบ safety เนี่ยดีเยี่ยมเลยนะคะ ล้อเดิมนะคะกระจกข้างโครเมียมนะคะ ลูกค้า คิ้วกันสาดครบ สี่ จุดเลยนะ คันนี้มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะคะ ลูกค้า มีหน้าจอให้นะคะ ฟังก์ชันวิทยุนะคะ ลูกค้า เกียร์ออโต้เบาะหนังรอบคันพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันระบบไฟฟ้าเด้อ ตะเข็บเม็ดอาร์คบอดี้รถสวยๆจ้า นี่นะคะลูกค้า เบาะหนังรอบคันเลยนะ ตาไฟใสๆนะคะ ข้างหลังมีกล้องถอยแล้วก็มีนี่ด้วยเซ็นเซอร์นะคะ รถสมบุกสมบันมากนะลูกค้านะ สวยมากเลยนะคะ บอกแม่แรงยางอะไหล่ทางด้านนี้นะคะ นี่ นี่นะคะแผ่นเพจนะลูกค้าซื้อขายได้ปกติไม่ใช่รถผีรถเถื่อนนะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องนะคะน็อตไม่มีรอยขยับนะคะคันหน้าเดิมๆร่องแก้มเดิมๆเบรก เอ บี เอส สตาร์ทเครื่องแล้ว มอกสติ๊กเกอร์แอร์อยู่ครบจ้า ท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างนะคะ ทักมาโทรมาได้เลยค่ะ